ครับ สำหรับเงินเข้าเดือนธันวานี้นะครับสำหรับเงิน บัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เงินเข้านะครับ เดือนธันวาคม 2564 ครับเช็ควันโอนโอนเงินเข้านะครับก่อนลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่นะครับ ก็เดือนสุดท้ายแล้วครับ เดือนหน้าว่ากันใหม่ครับรอครม.ก่อนครับ รอครม.ชุดนี้ ออกมา บอกก่อนนะครับว่าจะทำยังไงต่อนะครับ ได้ค่าอะไรบ้างเงินสดได้ไหมเงินเข้าวันไหนครับเรามาเช็ค บัตรคนจนล่าสุดนะครับก่อนเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนสำหรับ รอบใหม่นะครับ ก็ ประเด็นที่ต้องติดตามในช่วงนี้ก็คือกระทรวงการคลังจะเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการรัฐ รอบใหม่เมื่อไหร่ใครจะมีสิทธิ์ลงทะเบียนบัตรคนจนสามารถได้บ้าง เนื่องจากมีการรื้อเกณฑ์เดิมทั้งหมดนะครับ ทำให้คนที่มี บัตรคนจนอยู่แล้วนะครับต้องลงทะเบียนใหม่อีกครั้งนะครับอย่างไรก็ตามในเดือนธันวาคม 2564 นี้ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ในมือก็คงจะได้รับเงินช่วยเหลือตามปกตินะครับรวมทั้งเงินเพิ่ม จากโครงการเพิ่มกำลังซื้อนะครับ ดังนั้นลองมาเช็คกันว่าจะมีเงินโอนเข้าบัตรคนจนวันไหนบ้างครับพร้อมเช็คหลักเกณฑ์ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการรอบใหม่เบื้องต้นนะครับ วันที่1ธันวาครับแหมเปิดศักราชมาครับ ก็วงเงินซื้ออุปโภคสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับคน200 300นะครับ ต่อเดือนนะครับ ได้ครับ ผู้รับ มีสิทธิ์รับเงินครับทุกคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แล้วก็โครงการพิเศษที่เพิ่มมาก็คือโครงการเพิ่มกำลังซื้อนะครับเดือนละ500บาทนะครับใครได้500ก็ ใครได้200ก็ได้700นะครับใครได้300ก็ได้800ครับ ค่ารถโดยสารสาธารณะนะครับ ก็คือรถไฟฟ้านะครับ รถเมล์นะครับ500 บาทนะครับ สำหรับผู้ที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ นอกต่างจังหวัดก็ได้ค่าโดยสารบขส500 บาทนะครับต่อเดือนนะครับค่า โดยสารรถไฟ500 บาทนะครับ แล้วก็วันที่18นะครับ18ธันวาคม2564ครับ ค่าไฟฟ้านะครับไม่เกิน315 บาทนะครับมี230นะครับเขาเพิ่มให้2เดือนนะครับคือพฤศจิกากับ ธันวานะครับบางคนไม่ได้วันที่18ก็อาจจะเลยไปนิดหน่อยครับ20 20กว่านิดๆนะครับจะได้ กรณีที่ใช้ไฟไม่เกิน50หน่วยต่อเดือนนะครับติดต่อกัน3เดือนให้ใช้สิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีตามมาตรการที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับ กรณีไม่เกิน50หน่วยนะครับ เงิน315บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับ กรณีที่ใช้ไฟฟ้าเกิน50หน่วยต่อเดือน ผู้ถือบัตรต้องเป็นผู้จ่ายไฟฟ้าเองทั้งหมดนะครับไม่ได้คืนนะครับถ้าเกิน50นะครับ ก็ใครยังไม่ได้ลงก็ลงครับในเดือนสุดท้ายก็ยังดีครับผมก็ไม่ได้อัปเดตนะครับส่วนมากเลยอัปเดตก็ไม่ได้ดูเลยครับเพราะ งานเยอะครับ ไม่ค่อยว่างครับอุปกรณ์ไม่พร้อมครับ ก็ช่วงนี้ก็รู้สึกว่า พร้อมแล้วครับก็จะอัปเดตให้ครับก็กดติดตามกดไลค์ไว้ครับกดชื่นชอบครับ ก็วิธีลงทะเบียนนะครับ คนที่อยู่ในกทมหรือ สมุทรปราการนนทบุรีนะครับเป็นของ การไฟฟ้านครหลวงนะครับ นอกเหนือจาก3พื้นที่นี้ก็จะ ไป ลงทะเบียนที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ กับประปา นะครับ ประปาก็จะได้ เพราะคนที่ มีของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับคือหรือการประปานครหลวงนะครับ คนที่ไม่มีใช้ประปาหมู่บ้านไม่ได้นะครับ <laughs> นี่ต้องไปทวงสิทธิ์เอาเองครับ กรณีใช้น้ำประปาเกิน100บาทแต่ไม่เกิน315บาท จะได้รับสนับสนุนวงเงิน100บาทนะครับส่วนที่เกินต้องชำระเองนะครับ กรณีใช้น้ำประปาเกิน315บาทผู้ถือบัตรสวัสดิการต้องเป็นผู้จ่ายเองนะครับ ถ้าเกิน315นะครับ หมายเหตุนะครับต้องนำใบแจ้งหนี้ค่าไฟฟ้าและใบแจ้งหนี้ค่าน้ำประปาไปชำระเงินตามปกติก่อนนะครับ จากนั้นหน่วยงานจะส่งรายชื่อผู้ที่มีถือบัตรสวัสดิการรัฐใช้ไฟฟ้าและน้ำประปาในวงเงินที่กำหนดในกรมบัญชีกลางและ สั่งจ่ายคืน ผ่านบัตรสวัสดิการรัฐนะครับในช่อง e-money ของแต่ละเดือนนะครับ ก็เช็คในโทรศัพท์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะลงเบอร์โทรให้นะครับสวัสดิการแห่งรัฐนี่เช็คในโทรศัพท์ได้นะครับแต่ผมจำเบอร์ไม่ได้ครับ ก็วันที่22นะครับ24ก็เงินช่วยเหลือผู้พิการ200บาทนะครับ ก็จะได้ไปนะครับ การลงทะเบียนรอบใหม่เมื่อไหร่นะครับ มีคนถามเยอะครับก็น่าจะเร็วๆนี้ครับ อาจจะเป็นของขวัญ ให้ ปีใหม่ให้กับคนไทยเรา ทางรัฐบาลเขาจัดให้ครับ ก็หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ สามารถสอบถามได้ที่ call center นะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ โทรนะครับ 02190ไม่ใช่190นะครับ 021092345 ทุกวันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ครับ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับ 30 นาที หรือที่ กรมบัญชีกลางนะครับ โทร 022706400 ในวันและเวลาราชการนะครับ ก็มีข้อสงสัยก็ พิมพ์ไว้ใต้คลิปผมก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ตอบให้นะครับ ถ้ามีเวลาผมจะตอบให้ครับ ถ้าเจอผมเปิดเจอผมจะตอบให้ครับ ก็กดไลค์กดติดตามไว้ครับ ถ้ามีข้อมูลใหม่ๆก็จะมีเสียงเปิดเสียงไว้นะครับ ก็จะมีส่งเสียงก็ถ้าคลิปผมทำขึ้นมาก็มีอัปเดตก็มันก็เสียงดังครับแล้วก็เปิดดูได้นะครับ ครับ เดี๋ยวจะนำเรื่องอื่นมาเสนอต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ